สวัสดียามเช้านะครับทุกคน เริ่มมาดูกันได้ครับอันแรกอันนี้จะเป็นเกือกม้านะครับผม จะได้ตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะว่า ก็มีคนมาดัก2-3เที่ยวแล้ว ผมรู้มานะ ครับผม แถวๆนี้แหละ ติดก็ฟุกปะ ไม่น่าจะโดนนะเหมือนจะหมดตัวหรือไง เฮ้ย ใช่ไหมนะ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ดักตรงนี้แหละ หรือตรงนี้ หรือตรงนี้ ฮะ ทุกคน รอยเท้าคาดเลย ใช่วะ อ๋อนี่ทุกคนโอ้โถนี่ไงอุ้ยตัวใหญ่ครับโดนนี่นี่นี่ โถเอ้ย ลากมาทางนี้เลย ลากตรงไหนวะลากตรงนี้ทุกคน นี่ลากตรงนี้แหละหรือว่าขาคาดอ่ะเออตัวเบลเลอร์นี่นะครับเกือกม้าช่างแบะนะทุกคน โดนเขาแล้วครับจังๆงานออกงานแรกก็โดนเลย มันมีรอยวิ่งออกจากป่านี่ รอยเก่าแต่ไม่คิดว่าจะเหลือ สีสวยเลยนะสีฟ้าติดหนูสีดำโอ้ตัดกันดีจริงอุ้ยตา หนูเยอะเว้ย เกือบไม่เจอเลย เกือบไม่เจอแล้วเมื่อกี้นะ อันนี้เป็นด้วงครับผม ดักในร่องนี่แหละ เห็นแฉะๆเลยมาดักครับผมติดเป้าอยู่ไม่รู้โอ้ยเรียบร้อยครับดำๆโอ้ยตัวสวยครับ นี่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  นี่นี่ ตัวสวย เอาไม่ออกหรอกครับเพราะมันแข็ง เอาสองตัว โอเค โอเคไปดูจุดต่อไปครับสองอันแรกก็ได้แล้วสองตัวแล้ว ไปครับ มาดูครับผมเกือกหมาครับเกือกหมาครับ วันนี้อยากลงครับเลยต้องเอามาครับ เอามาแล้วก็เลยต้องลงครับวันนี้ แต่ก็ค้างกันละทุกคน ว้าไม่โดนครับดักค้างเลยทุกคน <laughs> เรามาเก็บ จะติดหรือเปล่าพอมาดักไปแล้วด้วย คน แต่ว่าเขาดักแค่6อันเนี่ยฝั่งนู้นแต่เราก็เลยดักฝั่งนี้ แต่6อันเขาก็ได้ไป3ตัวครับ จะมีให้เราเลือกไหม จะหลงจะเหลือหรือจะไม่ได้เลยไหม เอา8อันครับทีเนี้ย ลุ้นกันครับทุกคน แฮวครับอันนี้ ป่าดักเลยมันไม่มีรอยครับมันเป็นน้ำ เก็บไปเลยดีกว่า ถือได้อยู่ เลือกมาไม่ใช่ดวงดวงถือยาก เมื่อวานพ่อรักด้วงครับริมนู้น แนวนู้นแหละ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่าตัววันนี้แทบนี้ เจอก็สักตัวสองตัวก็ยังดี เมื่อกี้ได้มาแล้วสองสักสองตัวยังดี สักสี่ตัวก็แจ่มแล้วเนี่ย ลู่ๆเลย ทุกคน ลู่ๆได้เลย ไม่มีตัวเลยครับทุกคน เฮ้ยสแตนเลสสแตนเลสโดนสักอันที่สแตนเลส แพงเด้อซื้อมา สักตัวก็ยังดีโดนอ่ะ ยังไม่โดนเลยเหรอเฮ้ยไม่ได้นะ ช่าง โดนสีนั้นไปแล้วสีฟ้า ช่างแบะแถบมาอันนึงครับผมทุกคนผมก็เลยลงมาได้ซะด้วย แต่กิ้งไปหน่อย ทีนี้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่เลยกิ้ง นาเกาะนี้อันนึง แถวนี้แหละ หนูเล็กเยอะฮะแถบนี้ จากการเดินแล้วก็ไม่มีคนลงด้วย หนูเล็กเนี่ย ดูรู้เลย ไม่มีคนลง ผมว่าตรงไหนวะทุกคนเอ้ย นี่หรือเปล่า ฮะ เอ้านี่ไง โอ้ทุกคน ลงตรงนี้ มันไม่ตุยมันไม่ตุย มันไม่ตุยครับดีนะมันดิ้นไปไม่ไกลครับทุกคน โอ้โหมันใหญ่อย่างนี้นี่ว่า ถึงยากเนี่ย คน โอ้มันใหญ่ทุกคนโอ้โห มันใหญ่อะใหญ่เลยอะ โอ้โห เอาไม่อยู่ครับ เกิดมาก็เอาไม่อยู่บ้านผม ใหญ่เกิน โอ้โหหนักอึ้งเลย เนี่ย ทุกคนได้ยินเสียงปะ นี่ดูนี่ ให้ดูนี่ดูนี่ ให้ดูสั้นๆก็พอแล้ว ตัวใหญ่ ถ้าเป็นด้วงรัดคอบับ อันนี้มันไม่ เท่าไหร่ครับ ไอ้ยาสแตนเลสทำงานแล้วเดี๋ยวกลับไปล้างโอ้โหคลักเลย ทุ่งนู้นผมยังไม่ได้ดักครับได้ยินเสียงไหม ว่าทำไมขามันบานอะไรขนาดนั้น นึกว่าตัวอะไรวะฟัดไปซะแล้ว แต่มันก็มอดครับ ถ้าเราถือไปเงี้ย ดึกดึกดึกนิ่งแล้ว นิ่งนิ่ง โอ้ได้อีกตัวก็รู้แล้วทุกคนอย่าไปคิดมากครับ ฤดูกาลนี้เอ้ย ฤดูกาลนี้ผมดักไม่เต็มร้อยเลย ทุ่งนี้ผมก็ไม่ได้ไปครับไปนู่น เดินกลับมาเนี่ยกับดักมันหมด ดักตรงนู้นสี่แล้วตรงนี้ก็เริ่มจะเหลือน้อยแล้วไง เรียบร้อยครับทุกคน นิ่ง อ๋อมาเลยประเทศไทย กองไม้ ไหนวะ อ๋อนี่ กองไม้อยู่ไหนวะ อ๋อนู่นครับ แถวนี้แหละ ไม่เกินใจหรอกแถวนี้แหละ ว้า มีกองไม้แถวนี้ นี่ โอ้นี่ไงโอ้โหมองไม่เห็นเลยทุกคน <laughs> เรียบร้อยครับเอ้ยตัวสวยอีกแล้ว มองไม่เห็นเลย เรียบร้อยครับ ตัวที่สองมาแล้ว โอเคครับผมทุกคนไปต่อ เฮ้ย มันยังไม่นั่นเลยอ่ะ เอ๊ะ มันยังไม่นี่ทุก สองตัวแล้วทุกคนมันไม่ตุยวะทุกคน มันไม่ตุยอ่ะ มันนิ่มไปหรือไง โอ้ย อะไรกันเนี่ยข้าวบานๆ ใช่ไหม ผมรู้แล้วผมดักตรงนี้แหละ โอ้โหเรียบร้อยครับนี่ เต็มเงี้ยงอันนี้ของ ช่างต้นครับผมขาดที่ ขาดที่ครับขาดที่3ตัว แล้วจ้า อ้าวนี่ถ้าอยากดักก็ต้องได้สินะทุกคน ต้องมีแต้มให้เราสิ โอ้ ต้องมีแต้มให้เราอุ้ย กับดักเย็นมากเลยอะจับ โอ้โหแต่มันคลักทุกตัวเลยล่ะดวงผมเนี่ยเอ้ยเครื่องม้ามเนี่ยสามแล้วสามแล้ว ที่หน้ารูตรงเนี้ยทุกคนจะติดเปล่าไม่รู้แต่พอดักตรงนี้แล้วเห็นแล้ว นี่ไงทำไม้อยู่ตรงนี้ฝั่งนี้ ตัวแค่นี้ครับเมื่อวานพ่อก็ได้ตัวแค่นี้ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ประมาณนี้ครับ แต่พวกนู้นได้เฉยฟุกไป อยู่กับที่เลย ไม่ออกไม่มีตัวเลย ไม่เดินด้วย ผมว่าน่าจะโดนพ่อไปแล้วแหละแทบเนี่ยตัวเนี้ย ว่าเขาบอกว่าได้ตัวเมียตัวทำ น่าจะโดนเท่านี้แหละ เอาโคเดี๋ยวผมเก็บก่อน ทุกคน ทุกคนแล้วเราลงมาในนาได้ไหมนามันล่ม นี่ดูดิ นาล่มครับแต่จะมีน้ำอยู่ในนา หนูอยู่บนเกาะเลยเฮ้ยแต่ไม่ออกตัวเมียหรือมันต้องใส่จะโดนเมื่อวาน โดนพ่อไปเลยทุกคนพ่อดักลินดิ ผมเห็นไม้ข้าวอยู่ตรงบริเวณหัวเกาะเนี่ย เนี่ย โอ้โหเฮ้ย ช่วยด้วยข้าพเจ้าลืม นี่ป่ะ โอ้โห ขึ้นมาแม่นเลยครับ อุ้ย โดนเปล่า โดนดิ โดนครับทุกคน เรียบร้อยครับ นี่นี่นี่ โดนครับทุกคน นี่ไง โอ้โห ตัวสวยครับทุกคน โอเคครับ หมด ไปดูที่รถครับผลงาน ครับผมทุกคน สรุปได้ 6 แต้มนะทุกคน ดักด้วงไป 3 ลูกแล้ว ดักด้วงไป 3 ลูก ไม่กล้าลงตรงนั้นไง กลัวมันไม่มีหนู เพราะเขาดัก ก็เลยลงไป 3 อัน แล้วก็ลงบนเกาะก็ไม่ติด แล้วก็เกือกม้านะ เกือกม้า 10 อันครับผม เกือกม้าได้ 5 แต้มครับ ไม่ติด 5 ครับ ด้วงลง 3 ได้ 1 โอ้โห ถือว่าหมานอยู่ครับ หมานเลยแล้ววันเนี้ย แล้วเท่าที่ลงคือหมายที่เขาดักแล้วอะครับทุกคน เราก็เลยไม่กล้าลงเยอะมาก กลัวจะไม่มีหนูไม่มีอะไรไง ลงนี้ลงเยอะๆก็ดีอะ อ่ะ โอเคครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับทุกคน ก็ได้แต้มอยู่ละ โธ่ หมานอยู่